พี่จะมาให้ช่องทางในการหาเงินนะคะ โดยเฉพาะที่เคยเป็นไหมคะ หนูไม่ หนูไม่มีทุนเลยพี่ หนูจะทำยังไงดีนะคะ สำหรับคนที่งบน้อยหรือทุนน้อยนะคะ พี่แนะนำให้ค่ะ จากประสบการณ์ตัวเองนะ นะ ณ ตอนนี้พี่นิดก็ทำค่ะนะคะ ทุกคน เอาเราจะทำยังไงคะนะคะ อันดับแรกค่ะ เราใช้สินค้าออนไลน์อยู่ไหมอ่ะ ให้ทุกคนค่ะ เอาสินค้าที่เราใช้อยู่นั้น มาโพสต์ขายใน Facebook ค่ะ ทำทุกวันทุกวัน ให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้านั้นๆ บอกเขาว่าเราใช้แล้วดีแบบไหน ทำแบบนี้ทุกวัน เขาเรียกว่าฟรีออเดอร์ หรือบางทีค่ะ ทุกคนต้องพึ่งสายมูแล้วค่ะนะคะ คุณจุดธูปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ ลูกขออธิษฐานจิตนะคะ ลูกขอขายสินค้าตัวนี้ ถ้าจะทำให้ลูกรอดให้ลูกมีชีวิตที่ดีขึ้น ลูกขอให้มีลูกค้าที่จะมาสั่งซื้อสินค้าของลูก ขอให้ขายตัวนี้ขายดีขายขายแล้วรวยอ่ะ ถ้าตัวนี้จะขายดีขายแล้วรวย ขอให้ลูกขายสินค้าตัวนี้ได้ แล้วก่อนหน้านี้ที่พี่นิดขายสบู่พิงเลดี้ได้นะคะ ตอนนั้นพี่ก็ลืมไปว่ารับออเดอร์รอแล้วค่อยรวมๆกันค่อยส่งทีด้วยกันพร้อมกันทีเดียวเลยอย่างเงี้ยนะคะแต่ต่อไปนี้เรารู้แล้ว ขอเวลาหนึ่งเดือน ลูกค้าจะเอาอะไรก็อะไรก็แบบสั่งสั่งไว้เลยอะไรเงี้ย เอาแบบนี้ก็ได้ทุกคน เหมือนจองสินค้าล่วงหน้าประมาณ หนึ่งถึงสองอาทิตย์อะไรเงี้ยเมื่อหนึ่งเดือน ที่เหลือลูกค้าค่อยมารับของอะไรเงี้ย อืม หรือโอนมาพร้อมกันทีเดียวแล้วก็สั่งให้แล้วก็ส่งกันพร้อมกันทีเดียว อะไรแบบเนี้ย แต่ทุกคนต้องมีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าด้วยนะ ถ้าทำแบบเนี้ยนะ การฟรีออเดอร์เนี่ยนะคะ อืม สำหรับใครที่คิดว่า หรือคุณไปลองหาผลิตภัณฑ์แบรนด์ไหนก็ได้ มาลองกินลองใช้ ใช้ดีก็ ขอภาพเขามาโพสต์ขาย อ่ะ ก็มีโอกาสขายได้สูงค่ะทุกคน เพราะพี่นิดก็เคยทำเนี่ยพี่นิดก็กำลังทำอยู่นะคะ ก็มีลูกค้ามีน้องที่ลูกค้าเก่าพี่ทักมาสามสองถามสองคนจะเอาสองคนแล้ว อ่ะนะคะ ก็เห็นไหมเราก็ได้ตั้งสองคนก็แปดร้อยกว่าบาทแล้ว ถ้าสมมติมีอีกมาอีกสิบคนล่ะ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนเองเลย ให้ลูกค้าสั่งมาพร้อมกัน แล้วเขาโอนเงินมาพร้อมกัน แล้วเราก็สั่งของให้ลูกค้าพร้อมกัน ส่งให้ลูกค้าพร้อมกันเลยนะ เราก็จะได้กำไรจากการหาเหมือน หาออเดอร์ให้ลูกค้า พูดง่ายๆคือหาสินค้ามาขายให้ลูกค้า แล้วเราก็ได้กำไรผลกำไรจากการที่เราทำแบบเนี้ย มันมีนะ มีครอบครัวหนึ่งค่ะนะคะ ที่ไปเรียนรู้ในอายุน้อยร้อยล้านนะทุกคนหรืออะไรนี่แหละ ในคลิปก็ทำมาสัมภาษณ์ ตอนนั้นค่ะ พี่เขาเหมือนพี่นิดตอนปัจจุบันนี้เลยอ่ะ เขาไม่มีแม้คือติดลบชีวิตติดลบมากๆเลยค่ะ ทุกคน จะเอาเงินที่ไหนออกมาลงทุน ไม่มีเงินสักบาททำยังไงดีอะไรเงี้ย เฮ้ยเหมือนพี่นิดก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราไปดูพี่คนนั้นเนี่ยเขาฟรีออเดอร์เขาก็ไปหาสินค้าค่ะ เอาสินค้าตรงนั้นตรงนี้ แล้วก็มาโพสต์ขาย เหมือนเราไปหาของร้านของชำร้านยี่สิบบาทเนี่ย เอาเรามาซื้อมาใช้อ่ะ แล้วเราก็บอกพี่เขาว่าขอถ่ายรูปไปโพสต์ขายได้ไหม ของในร้านเนี่ย ถ้าจะมีคนมาสั่งแล้วเราก็ จะมาเอาออเดอร์ที่นี่ แล้วก็จะมาซื้อของที่นี่เงี้ย เชื่อเถอะว่าเขาให้เราแน่นอน อืม ไม่มีใครไม่อยากขายหรอกทุกคน ถ้ามีคนทำให้เขาได้แบบเนี้ยเขายิ่งจะชอบนะ เอาแบบนี้ก็ได้ทุกคน หรือเราเลือกหาของที่เรามีอยู่ในบ้านอะ มาโพสต์มาไลฟ์ขายเลยนะคะ พี่นิดก็ยังจะว่าจะไลฟ์สดขายเสื้อผ้าขายกระเป๋าเลยเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเสื้อผ้ามันซักไว้ตั้งนานละ เดี๋ยวจะเอาเสื้อผ้าออกมาไลฟ์ขาย หรืออะไรแบบนี้ หรือเราทำทำคอนเทนต์ก่อนก็ได้ หนึ่งในยี่สิบเอ็ดวันเราทำคอนเทนต์อะไรออกมาก็ได้ ให้คนรู้จักเราก่อนแล้วค่อยเอาสินค้ามาขาย ในช่วงเวลาหนึ่งเดือนเนี่ย ที่ยังไม่ได้ขายอะไรเนี่ย ให้เราเก็บเงินค่ะ ให้เราเก็บเงินทุกวัน วันละยี่สิบบาท วันละห้าสิบบาท วันเท่าไหร่ก็ได้ที่ว่าเออเดือนนึงสิ้นเดือนเราจะมีเงินไปลงทุนแล้วขายสินค้าตัวเนี้ย นี่แหละนะคะ ทางแก้ที่ดีสำหรับคนงบน้อย คนไม่มีทุนนะคะ อย่างพี่นิดก็เคยพี่นิดก็เป็นค่ะ <laughs> นะพี่นิดก็ทำแบบนี้แหละค่ะพูดตรงๆอะค่ะ นะเราก็ไม่ได้เอาประสบการณ์ใครเข้ามาพูด <laughs> เอาประสบการณ์ตัวเองมาพูด เราก็ไม่ได้ดูถูกใครนะคะ เราเป็นคนที่แบบว่า เออ ให้กำลังใจคนอื่นด้วยซ้ำนะคะ นี่แหละเพื่อนๆต้องเข้าใจพี่นิดด้วยนะ นี่แหละ เนี่ย ก็ลองทำดูค่ะนะคะ สำหรับใครที่คิดว่าต่อให้คุณมีเงินเยอะก็จริง คุณอยากจะทำก็ทำได้นะนะ หรือคุณมีทุนน้อยเหมือนพี่นิดเนี่ยนะ หรือไม่มีทุนน้อยเลยนะ ไม่มีทุนเลยเหมือนพี่นิดนะคะ ไม่มีทางหาหาทุนเลยนะคะ พี่นิดก็ทำแบบนี้ค่ะ พี่นิดเอาแค่หัวใจมาก่อนค่ะ แล้วก็ลงมือทำค่ะนะคะพี่นิดก็เอาสินค้าที่ตัวเองใช้ขายอยู่ตอนนี้ค่ะ โพสต์ขายล่วงหน้าก่อนค่ะนะคะ ก็ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ ที่เปิดใจนะคะ มาใช้สินค้าของเรา แล้วก็จะมาขายจะมารวมลงทุนกับร่วมลงทุนกับพี่นิดนะคะ ถ้าคุณมีปัญหาจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำบอกเลยว่า ใช้ดีจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะแม้กระทั่งกลิ่นคันตกขาว อาการเหล่านี้ หายไปแน่นอนค่ะ วันนี้อยากมีรายได้ค่ะ มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดถ้าเราลงมือทำค่ะนะคะเราเอาแค่หัวใจเรามาก่อน เดี๋ยวผลลัพธ์มันมาทีหลังค่ะทุกคน นี่ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ก็ ฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจนะคะ ขอบคุณแม่ๆเพื่อนๆพี่น้องทุกคนที่รับแอดแล้วก็ที่กดติดตามให้แม่นิดนะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าพี่น้อง